นี่ <coughs> อัปเดตบ้านสวน เกือบเสร็จแล้วนะคะเหลือไม่เยอะเนาะ เหลือไม่เยอะ อันนี้ก็หลังเล็กก็จะไว้รับรองแขกเนาะ เหลือไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะนะคะเนาะ นี่ก็มาได้ทำความสะอาด อันตรงนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ที่ไอ้ คอนกรีตอะไรเขาเรียกสแตมป์หรือเปล่า เนาะ ยุคใหม่ ค่ะนี่ก็มารีวิวบ้านสวนนะคะ เหลือผ้าม่านนะคะเนาะเหลือผ้าม่านแล้วก็ เก็บสีอีกนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้ว วางคอนกรีตเรียบร้อยนะคะ อัปเดตบ้านสวนหลังใหม่นะคะ ยังไม่ได้ย้ายเข้ามานะคะ เพราะ นี่วันก็มาล้างพื้นนะคะ นี่มาล้างพื้นหน้าบ้าน หน้าบ้านนะคะชั้นบน เป็นชั้นบนนะคะ เป็นชั้นล่างก็จะมี ดอกไม้ให้นะคะ รีวิวด้านนอกนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะบริษัทต้องมาเก็บ ของพวกนี้ออกนะคะ เห็นว่าจะส่งมอบงานเดือนนี้นะคะ นี่เป็นหน้าบ้าน นะคะชั้นสอง นะคะมาอัปเดตอันนั้นจะเป็นหลังบ้านนะคะ จะมีแท่งนะคะ หลังบ้าน ก็จะเทสแตมป์หมดเลยนะคะ นี่จะเป็นหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะไว้เอา ว่างๆนี่ก็จะเอาไว้ปลูก ผักนะคะ ถัง จะเชื่อมต่อไปหลังนู้นนะคะ หลังเล็กนะ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะตรงนี้ กว้างมากนะคะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ จะเป็นบ้านหลังเล็ก นะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นบ้านหลังเล็ก ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ ช่องว่างตรงนี้ก็เอารถไว้ได้นะคุณเนาะเอารถไว้ได้เยอะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้าน นี่เอารถคันใหญ่มา ไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้ก็จะเอาไว้รับรองแขกนะคะ แค่นี้นะคะวันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ อัปเดตบ้านสวนนะคะ อัปเดตบ้านสวนนะคะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะที่ชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ